สวัสดีครับ นับจากนี้ไป หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสูง จะได้นำโอวาทธรรมดีๆ มาสอนลูกสอนหลาน ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้เลย ณ โอกาสนี้ เชิญครับ
โลก ตามที่เขาพูดกันเขาลือกันว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้มีประโยชน์กับโลก ไม่ได้ช่วยอะไรในโลกเลยดีไม่ดีคนในเขตของพระพุทธศาสนาเป็นผู้ถ่วงความเจริญ ความจริงการปรารภอย่างนี้น่าคิด คำว่าน่าคิดนี่มันความไม่หมายความว่าน่าตำหนิ เราก็ต้องมาคิดกันตามคำพูด การรับฟังมาแล้วไม่ใช่ว่าจะยอมรับซะทันที หรือว่าจะปฏิเสธซะทันใด แต่การแนวสองนี้ถ้ามีในจิตใจของเราก็ต้องคิดดู ว่าเราไม่ได้ใช้ปัญญากันเลย คนที่ไม่ได้ใช้ปัญญาเชื่อง่าย ก็ถูกหลอกได้ถูกลวงง่าย เมื่อถูกหลอกถูกลวงเขาแล้วโทษไม่เกิดภัยไม่เกิดขึ้นเราจะไปโทษใคร แล้วจะไปนั่งโทษว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันก็ยากเหมือนกัน แม้แต่ตัวของท่านเองท่านยังไม่ช่วยตัวท่าน พระพุทธศาสนาจะยื่นมือเข้าไปช่วยได้ยังไง องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสไว้เสมอว่าอาคาตาโรตถาคตา ว่าตถาคตเป็นแต่เพียงผู้บอก บอกแล้วถ้าทำตามก็ใช้ได้ แต่บอกแล้วไม่ทำตามก็เป็นเกินเหตุเกินวิสัยที่จะไปบังคับบัญชา เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ดีไม่ใช่ผู้ร้าย ถ้าผู้ร้ายนี่ใครไม่ปฏิบัติตามเขาเขาจะบังคับ ว่าต้องทำตาม แต่ถ้าว่าผู้ดีนี่ถือการแนะนำเป็นสำคัญ ถ้าแนะนำให้ทำอย่างนี้ชี้ช่องว่าจุดนี้เป็นจุดของความสุข จุดนี้เป็นจุดของความทุกข์แต่หากว่าท่านต้องการความสุขท่านควรทำอย่างนี้ ท่านต้องการความทุกข์ท่านทำอย่างนี้และเมื่อท่านทำไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของท่าน ท่านพอใจในด้านความสุขท่านก็พบความสุข ท่านพอใจในด้านของความทุกข์ท่านก็พบความทุกข์วันนี้เรามาพูดกันถึงวินัย ที่ควรจะศึกษาดีแล้ว ท่านกล่าวว่า คนทุกคนควรจะศึกษาระเบียบวินัยกฎข้อบังคับ ที่ชนส่วนใหญ่วางไว้เป็นระเบียบปฏิบัติเพื่อความสุขร่วมกัน คำว่าวินัยในที่นี้ก็ได้แก่กฎหมายของบ้านเมือง ที่ประชุมวางกันไว้ว่าทุกคนควรจะปฏิบัติตามนั้น ท่านก็ลองคิดดูว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายเสียทั้งหมด คือบรรดาประชาชนผู้ที่ไม่ได้ออกกฎหมายก็ปฏิบัติตามกฎหมาย และคนที่ออกมีอำนาจออกกฎหมายก็ปฏิบัติตามกฎหมาย คนที่มีอำนาจใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์กับชุมชนก็ปฏิบัติตามกฎหมายเหมือนกัน แต่เป็นอันว่ากฎหมายจัดว่าเป็นวินัยของคนทั้งประเทศหรือว่าคนทั้งโลก ที่วางไว้แล้วทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายกันหมด ท่านจะเห็นว่าโลกนี้มีความสุขหรือว่าโลกนี้มีความทุกข์ ตัวอย่างเรื่องกฎหมายที่เราจะเห็นได้ง่ายๆว่าการทำลายป่าทำลายไม้ ป่าไม้ทำลายความอุดมสมบูรณ์ของชาติเป็นของไม่ดี มีโทษหนัก ไอ้คำว่าโทษหนักในที่นี้หมายความว่าจะเป็นเหตุให้น้ำท่วมจะเป็นเหตุให้ฝนแล้งนี่โทษมันหนัก มันไม่ได้หนักสำหรับบุคคลผู้ทำลายป่าที่ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างเดียว มันเป็นการถูกลงโทษจากธรรมชาติให้บ้านเมืองเกิดความแห้งแล้งและความลำบากยากไร้มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าคนส่วนใหญ่ ที่เขาถือว่ามีอำนาจบางทีก็ออกกฎหมายเสียเอง บางรายก็เป็นผู้ควบคุมกฎหมายเพื่อใช้กฎหมายลงโทษบุคคลอื่น นี่ตามหนังสือพิมพ์เขาว่ากัน จริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องข่าวทางหนังสือพิมพ์ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีกำลังใหญ่มีทุนมากมีกำลังมากมีอิทธิพลมาก ก็ยังโค่นไม้ทำลายป่า นี่แสดงว่าท่านพวกนี้เป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัย ในระเบียบวินัยที่วางไว้ก็ห้ามการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ว่าจงอย่ามีจิตใจโหดร้ายทำลายบุคคลอื่น จะมือไวจะลักอย่าโกงอย่าคดอย่าโกงบุคคลอื่น หรือว่าอย่าคดอย่าโกงเวลาการงานของหน้าที่ อย่าคดอย่าโกงระเบียบประเพณีที่ตั้งไว้ แต่ก็เป็นที่น่าสงสัย บางคนที่มีอำนาจใหญ่ในสมัยก่อนก่อนที่อาตมาจะเกิด เขาบอกว่าในสมัยนั้นเคยเห็นนั่งกินข้าวต้มกุ้ยอยู่ข้างถนน พอมีส่วนแห่งงานการบริหารบ้านเมืองมาเท่าไรความศิวิไลก็ปรากฏขึ้น ในฐานะของตน ถ้าจะกล่าวกันถึงเงินเดือนท่านกล่าวว่าทำไปสัก100 ปีก็ไม่สามารถจะสร้างฐานะได้เท่านั้น แต่ถ้าว่าพอมาบริหารราชการแผ่นดินเข้าไม่นานนักก็มีความร่ำรวย คนประเภทนี้เขาเป็นคนมีวินัยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ที่พูดนี่พูดในสมัยก่อนที่ผู้พูดจะเกิด แต่ว่าในสมัยที่เกิดมาแล้วนี่จะมีหรือไม่มีก็ไม่ทราบ เวลานั้นท่านผู้ใหญ่ ท่านกล่าวว่าเขาโจษจันกัน ว่าบุคคลประเภทนั้นเป็นคนเลวแสนเลว ไม่มีใครยอมรับนับถือ นี่เป็นอันว่าคนที่ไม่ปฏิบัติตามวินัยไม่ศึกษาวินัยศึกษามาแล้วไม่ปฏิบัติตามวินัยมันเลวแบบนี้ แต่ว่าทุกคนจะมีวินัยเสียหมดกฎหมายบ้านเมืองมีอย่างไงทุกคนปฏิบัติตาม กฎข้อบังคับของขอบเขตที่เราอยู่ร่วมกันมีอะไรโดยเฉพาะ คือว่าข้อบังคับนี้เขาจัดไว้โดยเฉพาะ ในเขตนั้นเราปฏิบัติตามนั้น ประเพณีนิยมมีอะไรบ้างเราปฏิบัติตามหมดอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีวินัย ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอันดี ประพฤติดีประพฤติชอบ ถ้าเป็นลูกจ้าง หรือว่าเป็นนายจ้าง ก็รู้ตัวว่าเราเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นนายจ้าง คำว่านายจ้างจะต้องรู้อยู่เสมอว่าเราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีสำหรับลูกจ้าง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าลูกจ้างทั้งหมดนี่เราต้องตัดคำว่าจ้างข้างหลังข้างท้ายทิ้งไป มีกำลังใจมีความรู้สึกแต่คำว่าลูก คิดเห็นเสมอว่าเขาผู้นั้นเป็นลูก ไม่ใช่เป็นลูกจ้าง กิจการงานของเราจะเจริญขึ้นได้ก็เพราะอาศัยลูกเป็นผู้ช่วยทำเมื่อลูกช่วยทำก็ต้องถือว่าลูกมีหุ้นส่วน ถ้าผลประโยชน์ใหญ่มันเกิดขึ้นเขาก็ควรจะรับผลใหญ่ เป็นเครื่องตอบแทน ถ้าผลประโยชน์มันน้อยเกิดขึ้นแล้วเขาก็ควรจะรับผลน้อย ถ้าเราต้องขาดทุนเพราะลูกจ้างไม่ทำงาน ก็มีความจำเป็น ที่จะต้องลอยแพเข้าไปเสีย แต่ถ้าว่างานนั้นมีประโยชน์ใหญ่แก่นายจ้าง แต่ว่านายจ้างเอาเงินไปใช้ในเรื่องอื่นนอกจากกิจการนั้นๆแล้วจะมากล่าวว่าขาดทุนอันนี้ก็ไม่เป็นการสมควร นี่สำหรับลูกจ้างก็เหมือนกันต้องมีความรู้สึกในนายจ้างเหมือนกับตัวของเราเอง หรือก็เหมือนกับบิดา ก็ถือว่างานที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำให้ใครเราทำให้กับตัวเราเอง เพราะว่างานที่ทำผลประโยชน์ที่เราจะพึงได้มันก็มาจากผลของงาน ถือว่าเราเป็นผู้มีหุ้นส่วนในงาน ถ้าบริษัทห้างร้านหรืองานที่เขาให้เราทำเราไม่ตั้งใจทำงานเสียหายมีการขาดทุน เราจะเอาเงินดาวเงินเดือนมาจากที่ไหนเขาจะเอาอะไรมาให้เราจ้าง เป็นอันว่าลูกจ้างก็มีระเบียบในฐานะที่เป็นลูกจ้าง นายจ้างก็รักษาระเบียบของนายจ้างไว้ด้วยดี ต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างนี้ ท่านเห็นว่าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีห์ช่วยโลกแล้วได้อย่าง ที่พูดมานี่อาตมาไม่ยืนยัน แต่ว่าขอให้ท่านนั้นหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องคิด จงอย่าใช้แต่หูใช้ใจด้วย แล้วก็จงอย่าใช้ใจอย่างเดียวจงใช้ปัญญาด้วย จงอย่าใช้ปัญญาแต่เพียงอย่างเดียวใช้สติสัมปชัญญะเข้าควบคุมปัญญาด้วย ช่วยกันหลายๆอย่าง แล้วก็นั่งคิดนอนคิดไตร่ตรองดู ว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูถ้าสอนอย่างนี้แต่คนทั้งโลกปฏิบัติกันเหมือนกันหมด โลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ ข้อนี้ก็ว่าไว้แค่นี้เพราะพูดกับคนมีปัญญา <coughs> ที่พูดให้ท่านพูดท่านทั้งหลายฟังก็ไม่ได้คิดว่าท่านทั้งหลายเป็นคนโง่ ถ้าคิดว่าท่านทั้งหลายเป็นคนโง่ก็ต้องพูดมากกว่านี้ ที่พูดมานี้คิดว่าท่านผู้ฟังทุกคนเป็นผู้มีปัญญาและมีความสามารถ ส่วนใหญ่ผู้พูดมักจะคิดว่าท่านผู้ฟังนั้นดีกว่าผู้พูดอยู่เสมอ แต่เท่าที่นำเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้มาพูดก็ไม่ใช่เป็นความสามารถของผู้พูดเอง เป็นกฎที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางไว้เพื่อเป็นการช่วยโลกไม่ใช่ความสามารถหรือความรู้ของผู้พูด คนพูดก็ยังเต็มไปด้วยความโง่ก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าโง่กว่าท่านผู้ฟังมาก แต่ในเมื่อไปเห็นคำสั่งสอนที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ว่าเป็นของรู้สึกว่าจะดี จึงได้นำมาคุยกันฟัง แล้วก็ช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยกันคิดว่าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรในข้อนี้ดีและไม่ดีที่กล่าวมาทั้งหมด ต่อไปถึงกล่าวว่าจงใช้แต่วาจาดี คำว่าวาจาดีนี้ก็หมายความวาจาไม่เลว วาจาดีก็คือหนึ่งพูดตามความเป็นจริง สองพูดวาจาอ่อนหวาน สามกล่าวเฉพาะ วาจาที่พูดไปพูดเฉพาะที่เป็นปัจจัยเกิดความสามัคคีมีความรักกัน สี่วาจานั้นที่กล่าวไปไม่สะเทือนใจของบุคคลอื่น เอากันย่อๆแบบนี้ การที่องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวอย่างนี้ดีหรือยัง ดีหรือไม่ดี วาจาที่กล่าวตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงนะท่านเห็นว่าเป็นวาจาที่ดีหรือเป็นวาจาที่ชั่ว การพูดวาจาอ่อนหวาน ทำจิตใจของบุคคลผู้รับฟังให้ชื่นบานเป็นวาจาที่ดีหรือวาจาที่ชั่ว การพูดอะไรก็ตามพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมให้ประโยชน์ส่วนรวมให้คนมีความสามัคคีกันมีความรักกันมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่คิดประหัตประหารไม่คิดประทุษร้ายกันวาจาประเภทนี้ท่านเห็นว่าเป็นวาจาที่ดีหรือวาจาที่ชั่ว วาจาที่กล่าวออกไปไม่เป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง เมื่อรับฟังแล้วก็เกิดอาการยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตใจชื่นบาน วาจาประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแนะนำท่านเห็นว่าดีและชั่ว อันนี้ก็ขอยกประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟัง เพราะว่าผู้พูดได้พูดแล้วนี่ว่าท่านผู้ฟังเป็นผู้มีปัญญา ไม่ได้เคยคิดเลยว่าท่านผู้ฟังเนี่ยไม่มีปัญญา แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าท่านผู้ฟังเนี่ยมีปัญญาคือมีความดียิ่งกว่าคนพูด คนพูดนี่ไม่มีความรู้เองให้ออกตัวเสมอ เมื่อบทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำคือ1 ใน 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พูดมาทั้งหมดนี่นะ จนกว่าจะจบนี่ไม่ใช่จบคำแนะนำของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา เป็นเพียง1 ใน 84,000 หัวข้อเท่านั้น ที่นำมาทั้งหมดนี่เป็นหัวข้อเดียว ฉะนั้นความรู้นี่ทั้งหมดไม่ใช่ความรู้ของคนพูด แต่คนพูดก็ไม่ได้ เชิดชูตัวเองว่ามีความสามารถตามนี้ เป็นแต่เพียงว่าคอยพยายามทำตามที่องค์สมเด็จพระจินสีสั่งสอนมาเท่านั้น แล้วคงจะทำตามไม่ครบเสียด้วย เป็นอันว่าคนพูดนี่อาจจะเลวกว่าคนฟังเป็นจำนวนมากก็ขอยอมรับ เอากันเพียงว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนี่ดีหรือไม่ดี ที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาถ้าปฏิบัติกันตามนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์ เราควรคุยกันต่อไปใหม่ ว่าการองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำ ว่าควรจะบำรุงบิดามารดาให้มีความสุข การบำรุงบิดามารดาให้มีความสุขเป็นความดีหรือความชั่ว มานั่งดูคนที่เป็นพ่อคนแม่คนในความจริงพ่อคนแม่คนนี่ถ้าเรายังไม่เคยเป็นพ่อคนแม่คนก็จะไม่มีความรู้สึกอะไร ถ้าเราไปนั่งถ้าไม่เคยก็ไม่เป็นไร ไปนั่งดูคนที่ก็เป็นพ่อคนแม่คนก็แล้วกัน เมื่อลูกเขาออกมาไปดูคนที่เห็นมีลูกเด็กๆลูกเล็กๆ เวลาที่ลูกเกิดมาพ่อแม่มีความลำบากขนาดไหน ลูกจะกินเองก็ไม่ได้จะเดินเองก็ไม่ไหว ถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ช่วยตัวเองไม่ได้ ภาระใดๆที่ลูกจะมีชีวิตอยู่ ก็ต้องอาศัยความดีความเหน็ดเหนื่อยของพ่อของแม่ นอนหลับสบายๆลูกชายลูกหญิงตื่นขึ้นมาร้องจ้าปรากฏ ว่าท่านทั้งสองก็ต้องคลายจากความสุขจากความหลับขึ้นมาประคับประคองลูก ลูกถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ไม่สามารถจะทำนำตัว หลีกเลี่ยงจากสิ่งโสโครกนั้นได้เพราะนอนลุกไม่ขึ้นยังเป็นเด็ก บิดามารดาก็ไม่เคยแสดงการรังเกียจอุจจาระปัสสาวะนี่เป็นที่รังเกียจของบิดามารดา แต่ว่าของลูกที่ถ่ายออกมาบิดามารดาเอามือกอบไปทิ้งได้โดยไม่มีอาการรังเกียจใดๆ อาหารการบริโภคอะไรก็ตามที่จะมีขึ้นมาเพื่อความสุขของลูกพ่อแม่ทำได้ทุกอย่าง เลี้ยงลูกแต่ละคนกว่าจะโตขึ้นมานี่เต็มไปด้วยความลำเค็ญ ความจริงลำพังท่านสองคน ท่านมีความสุขท่านช่วยตัวเองของท่านได้ ถ้าลูกเกิดมาเมื่อไรความหนักใจมันก็เกิดขึ้นคนหนึ่งคนที่ต้องเสียประโยชน์ในการงานก็คือมารดา เคยช่วยกันหาความรายได้มาสู่ครอบครัวด้วยกันสองคน พอลูกเกิดมาแล้วมารดาก็ต้องประคับประคองลูกเสียประโยชน์ผลรายได้ ท่านบิดาก็ต้องเพิ่มงานมากขึ้นเพื่องาน สมดุลกับที่ทำสองคน ที่เคยได้มาอย่างไรก็ต้องได้มาอย่างนั้นแต่ว่าทำคนเดียวมันก็เพิ่มน้ำหนักในการงาน นอกจากนั้นยังมีความห่วงใยในลูกหาประโยชน์ไว้เพื่อลูกต่อไป แค่ตัวบุคคลสองคนเท่านั้น ไม่หนักใจมันหนักใจเรื่องลูก เกรงว่าต่อไปถ้าลูกโตขึ้นมาแล้วปกครองตนเองเกรงจะไม่มีความสุขขาดทรัพย์สินขาดวิชาความรู้ โตขึ้นมาแล้วก็ต้องไปหาครูที่มีความสามารถสอน บางโรงเรียนจะเข้าได้ก็แสนยากเงินค่าเราเรียนไม่เป็นไร แต่ว่าเงินบำรุงโรงเรียนนี่หนัก บางรายท่านมาบอกว่าเวลาที่จะลูกไปเข้าโรงเรียน ท่านเจ้าของโรงเรียนหรือว่าผู้จัดการถามว่าต้องการบำรุงโรงเรียนเท่าไหร่ มีท่านหนึ่งบอกว่าจะขอบำรุงโรงเรียน 10,000 บาทนี่ความจริงยังไม่ใช่ค่าเทอมไม่ใช่ค่าอะไร เป็นเงินกินเปล่า บอกว่า1 บาทท่านผู้จัดการหรือใครก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่ารอไว้ก่อนนะ ยังรับไม่ได้ถ้าบังเอิญถ้ามีบุคคลใดเข้ามาบำรุงสูงกว่านี้ก็ต้องให้เขาเรียนให้ดูเถอะ เป็นแต่เพียงจะเข้าโรงเรียนเท่านั้นยังมีความทุกข์อย่างนี้ แล้วเงิน10,000 บาทนี้ถ้าบิดามารดากว่าจะเก็บหอมรอมริบมาได้ก็แสนจะลำบาก <coughs> ถ้าเป็นบิดามารดาที่มีความร่ำรวยเอาเปรียบชาวบ้านกินเขาโกงเขามากๆก็ไม่หนักใจ แต่ว่าบิดามารดาที่ทำงานด้วยความสุจริตธรรม หาเดือนใช้เดือนหาวันใช้วัน ขั้นไปโดนงานที่ต้องจ่ายเงินตั้ง10,000 บาทนี่บางทีลมเกือบจับ เมื่อลูกเข้าโรงเรียนได้ก็ต้องใช้เงินใช้ทองบำรุงความสุขคอยดูแลความสุขของลูก เกรงว่าลูกจะไปไม่ทันโรงเรียนบ้างเกรงว่าลูกจะศึกษาไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้าง เกรงว่าลูกจะมีเครื่องใช้ไม่สอยไม่เพียงพอจนน้อยหน้าลูกชาวบ้านบ้าง ท่านก็ต้องแบกภาระกิจการงานทุกอย่าง จนกว่าลูกจะเรียนเสร็จ แล้วก็มีหลายรายด้วยกันที่ลูกเรียนสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำงานมีเงินดาวเงินเดือนดีกว่าพ่อกว่าแม่ แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังไม่พ้นภาระ เพราะลูกก็ยังต้องมาอาศัยพ่ออาศัยแม่ มีบุคคลคนหนึ่งที่รู้จักกัน เป็นร้อยตำรวจเอกสมัยนั้น มีลูกชายอยู่หนึ่งคน พ่อเป็นมาตั้งแต่พลตำรวจ ถึงร้อยตำรวจเอก สำหรับลูก พ่อมีทุนส่งให้เข้าโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ก็เลยเป็นนายร้อยตำรวจเอกทันกับพ่อ ต่อมาเธอผู้นั้นมีบุตรอยู่สองคน เธอก็บุตรมาสองคนสองคนนั้นมาให้พ่อเลี้ยง ให้พ่อเลี้ยงลูกโดยเธอเป็นร้อยตำรวจเอกเหมือนกันพ่อก็เป็นร้อยตำรวจเอก เอาลูกมาให้พ่อเลี้ยงยังไม่พอยังแถมขอสตางค์พ่อด้วยนี่เป็นร้อยตำรวจเอกเหมือนกันนะ แต่ท่านพ่อท่านแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเต็มใจในการปฏิบัติ นั่นลูกต้องการก็ให้เอาลูกของลูก ลูกเอาลูกของลูกมาให้เลี้ยงบิดามารดาก็เต็มใจมาขอเงินไปใช้พ่อก็ยังให้แม่ก็เต็มใจให้นี่เป็นความดีของบิดามารดาเป็นส่วนย่อ ท่านั้นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสำหรับท่านที่มีความดีอย่างนี้เราก็ควรจะบำรุงท่าน คิดถึงตัวเราก็แล้วกัน ถ้าเราลงทุนหนักอย่างนั้นถ้าลูกเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ต่อมาเมื่อปีกล้าขาแข็งมีความรู้ กลับมาแสดงตนว่าตนเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับบิดามารดา แต่พ่อแม่ที่ให้เกิดมาในความจริงไม่ได้ตั้งใจให้เกิดท่านสนุกของท่านมันก็เกิดขึ้นมาเอง แต่ได้ว่าลืมคิดไปว่าตัวน่ะถ้าหากว่าท่านทำอย่างนั้นจริงๆ ท่านหวังความรื่นเริงในกามารมณ์ ไม่มีความนิยมคือไม่ต้องการให้เราเกิด แล้วก็ขอโทษเถอะ แล้วเราเสือกเกิดมาทำไมล่ะ นี่เขาไม่ได้เชิญเขาไม่ได้เรียกไม่ได้ร้องแล้วเสือกเกิดมาทำไม ที่เสือกเกิดขึ้นมาอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นการทำลายจิตใจความสุขความดีของบุคคลที่มีความรื่นเริงหรรษา จัดว่าเป็นความเลวของเราที่เข้ามาเกิด พูดจะหยาบไปนิดไหม แต่คนหยาบแบบนั้นเขาก็ต้องพูดหยาบแบบนี้ จะไปบอกว่าแล้วก็เราเข้ามาเกิดเพื่อประโยชน์อะไรที่เขาไม่ได้เชิญมันจะสมควรกับคนเลวประเภทนี้เลย ก็ควรจะใช้ว่าเขาไม่เชิญเสียกมาทำไม ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายไม่เต็มใจให้เราทรงอยู่ ในขณะที่เราอยู่ในครรภ์ท่านทำแท้งท่านจะว่ายังไง เราก็ตาย แล้วคลอดออกมาแล้วท่านปล่อยให้ตายไม่เลี้ยงดูเสียเราก็ตาย แต่นี่ต้องเห็นความดีของท่านตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วนี้ท่านมีความรักเสียสละความสุขประโยชน์ส่วนตนของท่าน มาบำรุงเราให้มีความสุขก็ต้องถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณท่านเป็นผู้มีความดี อย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีกล่าวว่าควรบำรุงท่านท่านเห็นสมควรแล้วหรือยัง นี่พูดกันเพียงชี้เหตุชี้ผลเท่านั้นแต่เหตุผลนี่มันยังน้อยเกินไป แต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของท่านนั้นหลายไม่ใช่เรื่องของผู้พูดจะให้ท่านเชื่อ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่บังคับใครให้เชื่อสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสียแล้ว เรื่องมันก็ยังไม่จบเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลก ก็ต้องขอลาท่านก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี